เบี้ยประกันชั้นหนึ่งรถไฟฟ้าแพงก็จริงนะครับแต่ความคุ้มครองนั้นคุ้มค่ามากๆเลยครับนอกจากจะดูแลในส่วนของค่าความเสียหายครับต่อตัวรถยนต์ของเรานะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะครับสูญหายหรือไฟไหม้แล้วนะครับก็ยังให้ความคุ้มครองในส่วนของชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกอีกด้วยนะครับและยังมีเอกสารแนบท้ายครับ ที่คุ้มครองในส่วนของเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับที่ให้วงเงินสูงมากนะครับยังไม่พอนะฮะยังให้ความคุ้มครองในส่วนของเครื่องชาร์จไฟฟ้ารถยนต์อีกด้วยนะครับมีเงินปลอบขวัญนะครับผู้ประสบเหตุในกรณีที่เข้ารักษาเป็นผู้ป่วยในนะครับมีการรับประกันคุณภาพการซ่อมสีรถนะครับแล้วก็มีการ รับประกันต่อความเสียหายของยางนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันในส่วนของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสารเหลวต่างๆในรถนะครับแล้วก็รับประกันในส่วนของ สินทรัพย์ภายในรถนะกรณีที่มีการเกิดการโจรกรรมเกิดขึ้นนะครับช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีด้วยนะครับและก็ขยายความคุ้มครอง ไปในส่วนของการก่อการร้ายด้วยนะครับแล้วก็มีบริการรถยกฉุกเฉินนะครับมี call center ให้บริการคุณลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับความคุ้มครองที่คุ้มแบบนี้ครับมีอยู่ในแพ็กเกจ รถไฟฟ้า ที วี ไอ Cool นะครับจากไทยวิวัฒน์นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถที่จะคอมเมนต์หรือส่งข้อความหรือโทรมาปรึกษาครูบัมได้โดยตรงนะครับครูบัมยินดีให้คำปรึกษาทั้งเพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้าและ ใช้รถน้ำมันนะครับก็สามารถปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะครับและพบกับครูบัมได้ใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ